ให้พนักงานใหม่ทายราคาราดหน้าจานใหญ่ จานนี้น่าจะประมาณเท่าไหร่ครับ จานใหญ่เลย
ประมาณ390ค่ะ
อ๋อ390ครับเท่าไหร่นี้ครับน้องชมพู่
ประมาณ400อะค่ะ
400นะฮะเป็นไงบ้างครับ
ผมว่าน่าจะสักประมาณ430ครับ
430โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเฉลยตอนท้ายกันครับ เดี๋ยวเรามารอดูเฉลยกันนะฮะ ตอนนี้พวกเขาก็ทานไปได้ครึ่งทางแล้วนะครับ จานใหญ่ ๆ แบบนี้จะราคาเท่าไหร่กันนะ ใหญ่ๆเบิ่มๆเลย ครับ คุณเก่งเป็นไงบ้างครับ อร่อยไหมครับพอได้ไหมเอ่ย
อร่อยครับชอบตัวเส้นกรอบกับ
อ๋อครับ
หมึก ผมว่าถ้าทาน3คนนี้มันน่าจะน้อยไปถ้าทาน5คนนี่กำลังพอดีครับ
<laughs> โอเค ครับน้องชมพู่เป็นไงบ้างครับ อิ่มไหมครับผม
รู้สึกว่าเส้นอิ่มมากเลยค่ะตอนนี้
อิ่มมากเลยนะฮะ
ใช่ค่ะรู้สึกว่าเส้นตอนมาร้อนๆคือแบบกรอบมากเลยอะค่ะ
ครับครับโอเคครับนี่ครับน้องนิมวันนี้
อร่อยมากเลยค่ะ
โอเคไหมครับ อร่อยมากเนาะ
ใช่เส้นกรอบแล้วก็น้ำราดหน้าอร่อย
โอเค ครับขอบคุณมากนะครับ ครับเฉลยนะครับ ราคา 350 บวกๆนะครับ โอเคไงก็มาลองดูได้นะฮะ ขอบคุณมากครับ